มาเล่นเกมกัน
ตีป่วน
น้องดาดาเป็นคนดื้อ
เกมเดียว
ดาดาดื้อไหม
ป้อมตี
ไม่ค่อยดื้อดื้ออยู่นะ
ดื้อตรงไหน
ดื้อตนอึ
แม่งตาย
ดื้อตรงอื้อแตก
อ้าวโอ้ยอุ้ย
จริงเหรอ
ดื้ออะไรอ่ะ
พี่หนึ่งเล่นกัน มึงเล่นหมด3v3กันกับกูเปล่า
ห่วย
ทำไมขนมมันติดบัสวะ
มาเล่น 3v3 พี่หนึ่งเข้าเลย
นาวา2 หาร 70ได้เท่าไหร่
2 หาร 70 ได้
ได้ 35
35โอเค
ทำไมอ่ะ
ดาดาพี่โนจะ
เฮ้ยแล้วอย่าเพิ่งเริ่มเกมอย่าเพิ่งเริ่มเกม
drop ตังค์ให้ดาดา30 บาทเผื่อน้องดาดาอยากซื้ออะไร
เองขึ้นมาข้างบนหน่อย เฮ้ยเองขึ้นมาข้างบน
1 2 3เอ้ยดาดาอย่าซื้อดาบ
ซื้อดาบ
พี่หนึ่งลงไป
มันไร้
ซื้อไฟ
ข้างล่าง
ประโยชน์เออโอเคซื้อไฟ
เองขึ้นมาข้างบนเตรียมพร้อมเริ่มเกม
อ้าวมันขายตะเกียงอ่ะ
ไอ้บอทในโหมดบันเทิงมันเล่นเองไม่ได้อะ
ซื้อตะเคียน
ไอ้มันแปลงร่างได้ใช่ไหม
ซื้อก้อนไหม
เองเล่นนาคอสเองเล่นนาคอส
ฮะ
ซื้อก้อนไหมไม่ซื้อดีกว่า ใครจะซื้อขวานไหม
พี่หนึ่ง
ครับ
เอาผ้าให้พ่อหน่อย
มีขวานด้วยเหรอ แต่ว่ามันมีขวาน
อ้าวมันไม่มีไฟที่หัวเหมือนน้องดาดาไม่เป็นไร
ไม่เห็นหน้าเขา
อันนี้คือปะอะไรอ่ะปะชออีดอขีดปาขีด
พี่หนึ่งเล่นตัวอะไรเล่นนาคอสเถอะ
อันนี้คืออะไรนะพี่เนวันนี้อ่านว่าขวานปาด
พี่ไม่มีนาคอสอะดิ
ไม่
ปะชอ
อันนี้เขาเล่นตัวฟรี
อีดอขีด
ฮะ
พี่เนวันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ปาชิด
ปาคิด อ๋อคือขวานปาคิดเหรอ
เฮีย
ดาดา
อยากให้พี่ได้ตีนะพี่ตีแล้วพี่ดูดเลือดเต็มหลอด
ดาดาซื้อไฟให้หน่อย
ไอตอนแปลงร่างมันสุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ผมเล่น 3v3
เล่น 3v3 ธรรมดา
ดาดาไม่ไปเก็บตังค์อ่ะดาดาเก็บตังค์หรือยัง
คือหนูเก็บทานอยู่เลย
อะไรวะ
แป๊บนึง
เอามาเก็บตังค์
เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บใส่กระเป๋าก่อนนะ
ตัวนี้ถ้ามันไม่มีอันตีมันก็ตัวกากากตัวหนึ่ง
พี่เอาตังค์มาวางให้เร็วๆ
นี่นะทำไมมันเอ้า
ทำไมดาดาไม่เก็บไฟใส่กระเป๋า
โอ้ยก็แดะ
อ๋อ
พี่หนึ่งนาคอสมันตัวฟาร์มเปล่า
ใช่นะเขาเป็นตัวฟาร์มป่า
มาซื้อ มา
ไหนตันอยู่ไหน
ตังค์อยู่นี่
อันนี้พี่เนวให้หนูเหรอ
นาวาไม่รู้เก่งเลย
เออพี่โนซื้อถ่านไปแล้ว2ก้อนแล้วน้องดาดาก็มีถ่านอีก 2 ก้อน
ไม่เล่นนาคอส ผมเล่นนาคอส
ตัวไหนที่มันคิ้วๆแล้วตีระยะประชิดอะนาวา
ดาดาไปซื้อผ้าพันแผลหน่อย
โอเคหนูซื้อยาฆ่างูไหม
สันนิษฐานได้เลยว่ามันคือตัว ป่า
ไม่ดาดาซื้อแค่ผ้าพันแผล
ตัวตีใกล้ๆหรอ
ถ้ามันแผลลานั้นใช่ไหม
ใช่ตัวใกล้ๆที่มันเร็วๆอะ
ใช่ผ้าพันแผลร้านด็อกเตอร์ซื้อมา4 อันเลยนะ
คิดเลยว่ามันต้องเล่นป่าได้แน่นอน
สี่อันใช่ไหม
ใช่
งั้นก็แปลว่ามอทอสก็ตัวตีใกล้ๆ
ซื้อมาหมดไหม
ไม่ <laughs> ตัวที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะคิ้วๆอ่ะพุ่งไปพุ่งมาได้นะคิดไว้เลยว่ามันคือป่า
จะช่วยกันจ่ายไหมเนี่ย
แม่โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่สน
เก่งไม่สู้
เอ้ยดาดาซื้อไฟหรือยัง
เก่งไม่สู้กูกลัวลุม
หนูซื้อแล้วอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
อ๋อโอเค
พี่หนึ่งมันมีแค่ skill เดียวผมที่
เก็บ
stun
เอานาวาแต่ถ้าพี่โดน stun รับไอ้ถ้าพี่โดน
ปะ
stun เพื่อนนาวาเนี่ยเพื่อนนาวาจะไปตีแต่ด้านน้ำม่วงได้เลยนะ
ป่าน้ำตาใส่ถ่านก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวถ่านพี่โน
ก็ไปด้วย
มันขี่ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่เอง
เอ้ยพี่ค้างโป๊ะแตกแตกแตกลาก่อนนาวา
มันยังขี่ไม่ได้ใช่ไหมพี่นิว
ใส่ถ่านมาอีกก้อนหนึ่ง
โอเคเป็นนั่นหนูขอเก็บ
โอ้พี่หนึ่งกับเป็นไร
ก่อน
ไม่
เชื้อเพลิน
ไฟ
พี่ดูดเลือดไง
พี่นิวเชื้อเพลิน
ตัวพี่มันมีดูดเลือด
อะไรนะ
เชื้อเพลิน
ธรรมชาติ
พี่นิวเชื้อเพลิน
ไหนเชื้อเพลิง
นาวาไม่ขัดขืนไงรู้ไงว่าจะตาย
ใส่ถ่านอีกก้อนเดียวพอนะ
หนีไปก็เสียประโยชน์
อ่ะพี่นิวอันนี้เอา
หนีไปก็เสียเปล่า
โอเคเอ้ยดาดาทำไมพี่โนลากอันนี้ไม่ได้อะ
อ่ะ
จะเอตัวเองท่านผู้เจริญไม่ด้วยปัญญาโอ้ย
พี่เก็บไม่ได้ด้วย มา ดาดามา
เกือบเว้ย
มา หนู
มึงหนีข้างคนแรกเลย
โมหนูได้แล้วหนู
ไม่ดาดาพี่โนจะไม่ได้ให้เผา
นาวาวิ่งเลย เดี๋ยวถ้าพี่ได้เจาะก่อนแล้วพี่จะแรงขี้แตกขี้แตนเลยแต่ตอนนี้ยัง
เอา เผา
พี่จะให้สำรองไว้
เบาอยู่
นาคอสมันตัว
อ๋อ
late game ใช่ปะ
ใช่นะคอตัว late game แต่คงไม่ได้ late game หรอก
เอาเลยอันนี้ติดหน้าต่างยังไง
เออนาวารอก่อนที่รักนาวานะพี่อยากกอดนาวา
จะจูบไหมจ๊ะ
จุมมา งั้นผมขอก่อนหน่อยคิวจริงได้ปะ
แล้วเราไปติดด้านข้าง
ไม่ได้
ฝั่งคนขับโอเค
ได้ ขอพี่หนึ่งก่อนทำไมพี่หนึ่งเรียกว่าการเรียกว่าจัดวะ
ขอกอดนาวาหน่อยขอกอดนาวาหน่อย
สรุป
กอดเพื่อนนาวาด้วย
โว้ย
นาวาไม่ได้ให้แค่กอดนาวาหอมแก้มด้วย
อุมะอุมะ
เพื่อนนาวาร้องเลยแรงชิบหาย
อุ มะ
เข้ามา
เฮ้ยคลิปมึงคลิปพูดเลงเลยว่ะ
อะไรดาดา
เดี๋ยวนะพี่หนึ่งละเราเว้ยมันพูดว่ามันจะเรียกไปกินข้าวคืออะไรอะ
หน้าเหมือนประยุทธ์เลย ดาดาออกไปอยู่ด้านนอกดีกว่า
อ่อนเอ็ม
ดาดาออกไปอยู่ด้านนอกก่อน
เราจะยิงสตันใส่มัน เอายิงไม่โดนช่างแม่ง
เผื่อเจอบ้านเจออะไรดาดาบอกพี่นนท์ด้วยนะ
เอ้ยแรงแรงแรงหนีไปก็เสียประโยชน์
โอเค ว้าวเจ็บค่ะ
เสียประโยชน์อะไรวะ
นาวา flicker หนีเลย
เตียไปโหลดไหมจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้พี่ยังไม่แรงตอนนี้พี่ยังไม่แรง
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะโอ้แร่อ๋อแร่
ตอนนี้พี่ยังเบาอยู่แป๊บนึง
เอ้ยอะไรขโมยติดตัวกันเหรอ
มาผมแท้เกือบตีผมเกือบตายเพราะผมเลือดแค่น้อย
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เข้ามาก่อนรอมันวิ่งมาก่อน
ผมเลือดแค่5,000
อ่ะมันไม่วิ่งมา
ส่วนเพื่อนผมเลือด
เดี๋ยวพี่โนเอาเอง
เร็ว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 
พี่ออกไปไม่ได้
เพื่อนนาวาพี่ตีทีเดียวก็เกือบตาย
เอาแค่ที่เพื่อน
จริงดิ
ก็เพื่อนนาวาเขาเล่น
จริง
ROV เก่ง ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ว้าวว้าว
เร็วเข้ามาอยู่บ้านเข้ามาอยู่บ้าน
มัน
เฮ้ยดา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 
พี่ให้บัฟฟ้าก็ได้
เร็ว
ป๊าป๊าเก็บเลย
ตีตีตี
โอ้นาวาพี่จะเล่นบัฟฟ้า
เฮ้ย
มันตายหมดแล้วดาดาพอ
โอเคไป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 
ไปดูไปดู
เฮ้ยมีมาตัวนึงไม่ตายเฮ้ยสองตัวเลยเอาหนูเอามาดำนะ
เรา
พี่โนเอาม้าขาวมา
สอง
เอามืดพอดีเลยอ่ะ
ขอแค่มีคน stun พี่ทีเดียวพี่ one shot ได้เลยนะเนี่ย
พี่นิวหนูนี่อันนี้ขโมยหน
ขอโดน stun หน่
ู
ผมไม่สตันผมจะยิงรัวๆ
อย เอาถึงพี่ไม่มีโดน stun พี่ก็แรงอยู่แล้วนะ
เร็วว่ะ
อันนี้คือซอมบี้พี่นิวเอา
พี่หนึ่งแวนแค่โจมตีธรรมดาก็ผมแตกแล้วอะ
นี่ตัวนี้ตัวแก้แบนเลย
โอ้ยพี่ไม่อยากขึ้นมา
แวนแค่โจมตีธรรมดาก็สตันแล้ว
นาวา
ดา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 เดี๋ยวเผา
เข้าไหม
ขยับไปอีกนิดนึง
ไม่กล้าตีเพื่อน
หนูเชื่อมแล้วอะ
เข้าได้ไหมล่ะ
ก็ตัว
เออ เข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ได้เข้าดิ
จะเข้า
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
พี่นิวเรา
ดูดเลือดทีเดียวเต็มหลอดโอ้โห
ได้ขับได้ขับ
โอเคโอเค
มาเราทำเทอร์โบอีกไหม
ไปหนี มึงหนีดิ
เราทำโทเบอร์อีกถ้าหนูหยิบ
ไอ้สัส
ว้าว
มานะ
ว้าวว้าว
แต่น้องได้ต้องรีบเอาใส่กระเป๋านะ
ก็กูจะบอกให้มึงหนีไงกูเผลอยิงสตันใส่พี่
เออตัวนี้มันยิ่งโดนสตันมันยิ่งแรงบอกเพื่อนนาวาด้วย
พี่เราทำให้หนู ตอนนี้5 ทุ่มอยู่
วางสกาย
มาพี่ซื้อเกาะสะท้อนมาเลย เดี๋ยวนาวาโดนสะท้อนเองตายชัวร์
แกเป็นขาบอย ผมหนูเยอะนะ ตาน้ำตาทุกคนเป็นอะไร
ให้กูตีไปกูก็ตายอยู่ดีอ่ะ
บอยมาอยู่นี้แล้ว
นาวาท้อแท้กับชีวิต จ้าเอ๋ตัวเอง
เออพี่
พี่นุกกับตก
เอาดิ
พี่นุกกับตก
พี่ปล่อยนาวา
พี่นุกกับตก
พี่ปล่อยนาวา
อะไรอ่ะ
ปล่อยให้รอดชีวิต
กี่ทุ่มละ
ตอนนี้
แม่งแรงชิบหายตีทีเดียวครึ่งหลอด
3 ทุ่ม
เฮ้ยเราเจอบ้านอะจอดก่อนได้ไหม ตีสามตีสามตีสามไม่ใช่3 ทุ่ม
รู้ไหมตัวเนี้ยมันตีเป็น damage จริงแล้วไอ้ damage จริงเนี่ยสามารถเกิดจากสะท้อนได้ด้วย
ตีสี่ละ
ทำไมซอมบี้ยังไม่มาเลย
ฟาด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 
ยะอีมีใครอยากตีพี่หรือเปล่า
แล้วได้ยืนอยู่ตรงกลางนะ
โดนสะท้อน damage ตายได้เลยนะ
เออทำไมหนูโมเดลนั่งเก้าอี้วะน่ะ
เฮ้ยมัน stun เหรอ อู้ stun เหรออุ้ยไม่ถึงว่ะวิ่งก่อนแหม
เฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ด้วย เล่นกันก่อนดีเวน
ซอมบี้อยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ
นาวาร้องเป็นด้วยเหรอเพลงนี้
เป็นไงมันเก่ง
เออ ปกติคนแบบนาวาน่าจะร้องตั้งแต่กบเรียนรามไม่ใช่กบรามเรียน
โอ้ กบรามเรียน
คืออะไรแล้วน่ะ ไอ้ตรงนี้คืออะไร
อะไร
เอา
พี่ให้ buff ฟ้าพี่ให้
ได้ได้ได้
buff ฟ้าตอนนี้พี่กลับบ้านแล้ว
มันมีทาน
มาช่วยจำปี
เอา buff ฟ้าไปเลยเพื่อนเราจะได้มีปืน
ไอ้คือ
เอา แล้วเจอคาวบอยสวย
กระจอกเกินไม่ใกล้ตายโดนพี่
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโคตรเยอะเลย
เออมันมีกี่ตัว
one shot จอกกระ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 จอก
มันมีกี่ตัว 1 2 3
สี่ตัว เอาไหม
อ๋อพี่เดียวขุดคานขุดคาน
อันเนี้ยมันไม่เอา buff
คาน
ทานทาน
ฟ้าเหรอถามจริง
คานคืออะไรไม่รู้
เดี๋ยวให้รวมตัวก็ตายพร้อมกัน
พี่ให้ buff ฟ้าเนี่ยพี่ซื้อกลับบ้านของจริงเลย
เฮ้ยพี่หนูขอปืน
โอเคนะพี่
เอ็งไปเอาบัฟฟ้า
มันไม่มีอะไรอีก
อ่ะพี่มันอยู่ในพุ่มด้วย ไม่อยู่ในพุ่มนะที่พี่อยู่เนี่ย
ได้ใส่เกราะไหม
คืออะไรใส่เกราะคืออะไร
นี่ น่าใส่เป็นไหม
วันเธออยู่บนใจ
เฮ้ย
พวกเพลงนี้มันโคตรเก่า10 ปีแล้วเนี่ย
เออโอเค7 ปีแล้วเหรอ
มีคนเหลี่ยมตีมังกร
เฮ้ยดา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 
ก็ชู
ดาดาขึ้นรถดาดาขึ้นรถ
พี่ปล่อยเพื่อนนาวาก็ได้
ฮะ
เลย เอาไปก่อน
ผมตายแล้ว
ดาดาขึ้นรถ
พี่บอกว่าพี่ปล่อยเพื่อนนาวาก็ได้
โอเค
ถ้าปล่อยผมก็ผ่านแล้วผมตายแล้วอะ
เฮ้ยพูด
โดนพี่ตีทีเดียว 4,000
กูโดนอีกแล้ว
โคตรเวอร์เลย
ดาดาขึ้นรถพี่โนจะล่อมันมาไว้อยู่ตรงด้านหน้าโอเคไหม แล้วน้องแล้วทีนี้พอพี่โน
บอก
เก็บมาจาก
บอกให้ดาดาชนเมื่อไหร่ดาดาชนเลยนะ
ไม่มีทางสู้กูได
โอเค้ พี่เอาชนให้หนูหน่อยนะ
ดาดาจะเป็นคนล่อเหรอ
พี่รอเพื่อนนาวาได้ตายเกิดก่อนพี่ค่อยยิงขึ้นอีกรอบ
คือหนูชนไม่เป็นจริงๆอ่ะ
ก็ขับรถไปด้านหน้าไง
อ๋อ
ตัวผมมันไม่มีตายเกิดว่ะ <laughs> เอามีอยู่
โคตรชิว
เก็บเลย
Here we go, here we go, here we go.
โอเคมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพี่นนไปล่อมันมานะ
Here we go, here we go, here we go.
ขอด้วย นะ
โอเค
เฮ้ยพี่หนึ่งเอาผมเอาฟิกเกอร์ไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยพี่หนึ่งโอ้พี่หนึ่งโจมตีป้อมโคตรแรง
ชนยันชนยัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บอกด้วยนะอิงโก้โชโก้
กระจอก
เฮ้ยผมก็จับคนไหนวะ
ว้ายว้ายน้ำมันงูน้ำมันงู
ใครก่อสตันใส่พี่วะ
ไม่กู
ครั้งต่อไปจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะ
ชนยันชนยันพี่นิวชนยัน
อย่าพึ่งนะนะอย่าพึ่งจะขับหนีกูถาม
เอา น้ำมันกูพี่นิวโคตรเยอะเฮ้ยพี่นิวพี่นิวเขาแพ้
ดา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 
ชนยัน
ชนเลยชนเลยชนเลย
ทำไมมันขี่ไม่ได้
มันกำลังขี่ดาดาชนเลยโอเคเก่งมากเฮ้ยดาดา
อะไร
เฮ้ยอยู่นี่คน
ยูนิคอร์น ไม่
พี่นุขอ
ขอเลยขอเลย ยูนิคอร์น
อุ้ยอุ้ยยูนิคอร์นตายไม่เป็นไร
ยูนิคอร์นตายไหม อ้าว
คาวบอยขี่หลังมันอยู่
เอา ขี่ได้ไงอ่ะ โคตรแปลกเลย
มีอยู่4 ตัวพี่นุเอาแค่ยูนิคอร์น
เราจะเล่นตัวนี้แม่งเลย
น้องเราอย่างอื่นดาดาเอาเลย
หนูยังไม่ได้มาด้วยคนคนเดียวเลย ใช่ไหม
อุ้ยมาพี่นุอยู่นู่นพี่นุไปเอาม้าก่อน
อันนี้คือหนึ่งใน fighter ต้นเกมที่โหดที่สุดในเกมที่เล่น
ไบมอน
ได้แบงค์ มันแก้ฉลามดิวโล
ดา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 มาตรงนี้ด้วย
ดิวโลนาคอสแก้หมดเลย
ไม่เอาแล้วก็เอาแค่นี้
ตัวไหนโอ้ยกูแพ้ทางนาวา <laughs> พี่แพ้ทางนาวาโอ้ย อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ไอตัวนาวามันแพ้ตัวอึดตัวนี้ มันแพ้ตัวอึดถ้าเจอตัวอึดมันสู้ไม่ได้ เออกูเจอทางหน้าโอ้ยอะไรวะ
บัตเตอร์ไฟด้วยเอ้ยบัตเตอร์ไฟพี่หนึ่งแก้ทางได้เหรอ
ไอ้บัตเตอร์ไฟพี่ทุบทีเดียวก็ตายแล้วน่ะ
ยพี่นิวข้างหน้ามีหมู่บ้าน
มันเลื่อนน้อยกว่าผมหรืออะไร
หมู่บ้านเลยเหรอ
มันบาง นี่ต้นเกมนะว่าสู้พี่ไม่ได้ต้องรอ
เออจริงด้วย
late game มีเกาะหนึ่งอ่ะค่อยตีพี่ไม่เข้า
หมู่บ้านผีปอบ หมู่บ้านซอมบี้ใช่ไหม
ในผมขอลองสู้กับพี่หนึ่งดิ
มาดิ
เดี๋ยวพี่โนขับเอง
โอเค
นาดาดูนะ
ลาวามันใช้ถุงกัน โคตรโง่เลย ยังไม่เวลสี่กูต้องกลัวบัตเตอร์ไฟอ่ะ
กีเบดี้องค์หักหลักขึ้นมาผ่านน้ำตาจากปุ่มแท้น้องคุ้มรีบบินเยียวยานุได้การอยู่การกำลังใจ
เฮ้ย ลาวาเพื่อนลาวา
เฮ้ย
ของใจ
เตอร์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กีเบดี้
น้ำมันหมดน้ำมันหมดเราเล่นเราเล่นเราเล่นพี่นิวขับรถอยู่
ลงมา ไปรอด
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย พี่หนึ่งชื่อไปรอดก็แปลว่า
เฮ้ยดาเราเจอบ้านเราเจอบ้านอันเนี้ย
พี่หนึ่งใบไม้พี่เฮ้ยพี่เราเป็นตัวใบไม้ร่อนพี่หนึ่ง
เฮ้ยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูเข้ามาตายเฉยคิปเปอร์
พี่
ถ้าเกิดเจอปืนรอบนี้ดาดาเอาเลยนะ
หรือเปล่า
เราเป็นตัว
โอเค
ใบไม้ร่อน
ทำไมดาดาไม่แกะออกเลยอะ
พี่เราเป็น
พี่มังกรโอ้ยยำ
แกอ่อนเลยเหรอ
มาดินาวามีตียำก็มีตีเหมือนกัน
แต่ดาดาต้องถามแม่ดาดาก่อนนะ
เฮ้ยตัววิ่งเร็ว ตัววิ่งเร็ว
ตอนที่หนึ่งต่อสู้ผมแอบกดอันติด้วย
ผมไม่เห็นอะ
มาเลยเลือดเพิ่มเรื่อยๆเลย
พี่ว่ามีเพิ่มอ่ะ
พี่ก็ว่า
เอาสำอ้อยมีตัวยิงปืนพี่เนวินหนี
อันนี้สูตรผมนะ
เอาของคาร่าที่โม่เนี่ย
เฮ้ยพี่เนวช่วยหนูด้วยตัววิ่งเร็ว
ไอ้เขาคาร่าเขาจะ
ดาดากระโดด
เพราะหนูกระตายหนูกระตาย
ออกอะไรไม่ใช่ ซื้อ damage อะไรเงี้ย
ช่วยด้วย
ก็ออกแทงล้วนไปเลยอ่ะ
ดาดามันกำลังมืดอ่ะ
โอ้ยวิ่งหนีดิวะ
นาดาคืนแดง นาดาขึ้นรถขึ้นรถไม่ต้องเอาแล้ว
ขอหนุ่มน้าได้ไหมหนุ่มน้าหนุ่มน้า
เอาอะไรหล่อนเลย ขนมนาไหม
ขอหนุ่มน้าได้ไหม
ดาดาดาคนขับดาดาคนขับมันจะปลอดภัย
หนุ่มน้า
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึง safe zone
ตอนนี้ก็
เฮ้ย
แล้วดาดา เย้
คืนแล้วเว้ย
ว้าย
คืนแล้วร้อน
เดี๋ยวพี่หนุ่ม
จอดรถก่อน
อะไร
พี่หนึ่งมีนี่ด้วยเหรอ
นี่ไงโอ้ยฆ่ามังกรสองตัว
ผมไม่ได้ฆ่าผมเพิ่งฆ่าไอ้ลิงครับ
ผมบ้าครับ
ผมฆ่าไอ้ลิง
ไอ้เชี่ยแม่งกูสู้นาวาไม่ได้เลยเอาจริง
หรือว่าน้องดาดาอยากได้ยูนิคอร์น
ไอ้ ไอ้บัตเตอร์ไฟพอได้เนี่ยคาร่าพอเลยเนี่ย
อยากได้มีคนขายอ่ะ
โอเคได้หรือว่าน้องดาดาจะเอาไปเล่นก็ได้นะ
ก็ไปเล่นดีกว่า
ถ้าผมเล่นเป็น
เชี่ยไม่มีตัดเลือด
แต่น้องดาดาต้องเอาคาวบอยมาแลกกับพี่นิว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตัวพี่หนึ่งต้นเกมไอ้ตัวพี่หนึ่ง late game
เอาคาวบอยมา2 ตัว
หนูได้ยินอะไรอ่ะ
ต้นเกมไง late game มันแพ้ทุกตัว
พี่เดียว อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือก้อนเงิน
แล้วไม่เอาคอร์สอะ
เอาอันนี้ขโมย
เอ้ยพี่เอาแค่ก้อนเงินก็พอ
เอาก้อนเงินเหรอหนูให้อันนึง
โอเค
ใช้มังกร
ขโมย กระเบิด ยินดิวะ
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
พี่น่าเอาขายแล้วสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้
พี่นิวก้อนทนมาหายยังเนี่ย
ย
ยังมันคือก้อนเงิน
ตอนนี้พี่ฟาร์มยาวๆเลยรอได้ของก่อนถึงจะตีเข้าเนี่ย
ก้อนเงินนำขายเร็ว
เนี่ย
พี่นิวหลบหน่อย
รอของเต็มก่อนแล้วกันค่อยลง
แป๊บนึง เก็บไหมครับผม
ชอบแบบนี้ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยชีพแรงชิบหายเฮีย เฮ้ยพี่น่าจะเอาซานี้มานะเนี่ยที่แบบมันมีล้างสถานะอันนี้สถานะเยอะๆอะ อะไรวะ
บัตเตอร์ไฟเอิญสิมันเป็นซันใช่ปะ แล้วมี skill อื่นอีกเนี่ย skill มัน skill สัตว์
พี่หนึ่งเราต้องมีหน้ากากเขียวเท่านั้นใช่ไหมเราถึงจะ สามารถ
ไปช่วยหมากันเกย์ได้
โอ้ย แรงชิบหาย
ใช่ไหม
เรา
เฮีย
ถึงจะสามารถ
ผมไม่ได้โจมตีไหนอะ
ชุบม้าได้
มันออกตัดเลือดมาตัดพี่ทำไมอ่ะพี่ไม่ได้แรงขนาดนั้นพี่ไม่ได้เก่งพี่ไม่ได้เก่ง
กับหมากันเกย์ใช่ไหม
พี่หนึ่ง ถ้าเกิดเราใช้หน้ากาก
โอ้แม่งแรงชิบหายเลยเฮีย
ถ้าเกิดเราใช้หน้ากากเขียวไปแปะใส่ม้ายูนิคอร์นม้ายูนิคอร์นมันจะฟื้นไหม
ผมให้เค้กโจมตีป้อมก็พอแล้วเนี่ย
ฟื้น แต่ฟื้นมาพอหมดเวลามันก็โดนฟ้าผ่าตาย
อ้าว มันมีเวลาเท่าไหร่
5 นาทีมั้ง
5 นาทีเองเหรอ
พี่หนึ่งทำไมรู้สึกป้อมพี่หนึ่งจบเร็วจัง
แล้วถ้าเกิดเราไปแปะใส่หน้ามันอีกรอบ
ลาก่อนพี่ขอเปลี่ยนตัวก่อน
ก็บอกได้
เดี๋ยวพี่ลงแรงรอ
เธอชอบหนูนั่งเล่นเราบอกเพลงฮิปฮอปเธอบอกไม่ไป
ใครได้ MVP อ่ะ
นดบิน
คุณลุง
นดคุณเลยบินอยู่ไอ้หมา อีหมาบ้า ติดบัสทำไมเนี่ยเอาโชว์ตูดให้ดูด้วยนี่
เราพูดอะไรแปลกๆ เล่นอะไรล่ะ
หมา
เล่นบาสไหมล่ะเล่นบาส
เด็ดเลี้ยว
ดาดามาเอาอันนี้กันคนละ 2 ตัว
เข้าเลยเข้าเลย
คุณ
พี่นุชเจอคาวบอยตายดาดา อยู่นี่ดาดาอยู่ด้านหน้า นี่คือโซ่ของชิ
ขอโอเล่ได้ไหม
แป๊บนึงกำลังเข้า
ที่นี่ก็พูด
เองอยู่ไหน
ค่ะ
พี่ว่าพี่ขอโอเล่ได้ไหมลูกอม
ก็เลยเนี่ ย
ลูกอม
ก็เลยเนี่ย พูดอีดัน
ขอโอเล่ได้ไหมหัวใจมันเกินจะทน
หมดยังอ่ะ
ยัง
เห็นเขาอมมาโดนอยากกินยังทนไม่ไหวเอาแบนมาหลอดเฉย
ถ้าคุณลี บินดู จะได้ไกลไปไทย
ให้แบนมาเหรอ
ใจโอ
ทีมตรงข้ามพี่อะพี่
ไอโอ
ลงแรงอยู่
พี่นิวเห็นม้าตายเยอะเลย
เพื่อนเราอะอยู่แรงอะไรนะ
แรงคือตัวอะไรนะฮีโร่
ไม่แรงแรงแรงอันนั้นแค่โล่
อันนี้ของหนู
ผมไม่รู้
โอ้หล่นเลย
จ้าอยู่แรงอะไร
พี่นิวหนูไปเอาม้าก่อนนะครับ
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน
Silver 4
Silver
โอ้ Silver 4อุ้ยกากกากกาก
พี่นิวหนูเจอม้า
อยู่ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่หนูก็เอาตัวหนึ่ง
เรายังไม่เห็น
ตรงนั้นนั่นแหละที่พี่ต้องไปเก็บคาร์บอย
เรายังไม่เห็นเองเข้าเลย
เอาเหรอ
ใช่ แล้วเราเอาม้ามาเพิ่มอีกสักสองตัวเผื่อม้าเราตายโอเคไหม
เออ
อ๋อ
เอามาสีขาวนะพี่นิวเอาเหมือนเดิม
อ๋อนั่นแหละเรารู้แล้วเอง เองเข้าบ้านยัง
พี่นิว
โอเค
ตึ๊บ พี่นิวมาหยิบเอ็นสิ
โอเค
หนูก็ขี่ม้าไป
แล้วดาเก็บม้าใส่กระเป๋ามาให้หน่อย
ขี่ม้าใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าก่อน
ให้เราเอาสีอะไรก็ได้ได้หมด
เอาสีซ้ำๆไหม ปีนอะไรได้หมด
เราชอบหมุนง่ายๆบอก
เข้าแล้วแป๊บนึง
กินแล้ว
มาสกูโด
มาแล้วพี่นิวอะไรวะเนี่ยโอ้ยพี่นิวหนูลาด มาอีกตัวนึงมา
อยู่ทีมไหนเนี่ย
พี่นิวอยู่ไหนหนูมาแล้วจ้า
อ้าว
มาหยิบเองนะจ๊ะ
ได้เลย
กลายเป็นหากำลังใจอง อาซีดี
เดี๋ยวพี่ไปดูด็อกเตอร์ก่อนนะ
ด็อกเตอร์อะไร
ด็อกเตอร์ไง
บังคับ
ปึ๊บเลย
นิวหน้ากากใส่ได้250ถ้าเราชุบยูนิคอร์นมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยูนิคอร์นเลย
หนูจะไปซื้อปืนก่อน
แต่พอโดนฟ้าผ่าตายมันจะไอ้นั่นเลยเหรอ พอม้ายูนิคอร์นหมดเวลาแล้วโดนฟ้าผ่าคือมันก็จะหายไปพร้อมกับม้ายูนิคอร์นเลยเหรอ
หน้ากากก็จะอยู่มันจะ drop ลงมา
อ๋อถ้าเกิด drop ลงมาก็น่าจะได้
ยังไง ร้านปืน
งานนี้งานนี้
มันจบ100ไปเลย ถึงอ้ายสิจนอ้ายก็ มีน้ำมันอยู่หลายเรื่องนะ
Baby Daddy
จุ๊บเลย
ขอจุ๊บนิ้วหน่อย น้องนิวลุงวัดขอจุ๊บหน่อยน้องนิว จุ๊บลุงวัดหน่อยน้องนะดา
No พร้อมรับมาพี่จะไปซื้อระเบิดกัน
จะซื้อระเบิดทำไมอ่ะ
ก็พี่จะบอกว่าจะทำเป็น
ตังค์พี่เหลือแค่17 บาทเองนะ
ของหนูมี65
โอเคงั้นดาดาฝากซื้อให้หน่อยนะ
อยู่ไหนอะอยู่ร้านขาว หนูว่าเราหนูซื้ออะไรด้วยไหมทุกคนที่มัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นิวไม่
เราซื้อไฟไปแล้วแต่ว่าที่นี่ไม่มันไม่มีถ่านขายอ่ะ ไอ้มันไม่มีไอ้นั่นขาย
ระเบิดเหรอ หรือถ้านั้นหนูซ
ถ้างั้นนาดาซื้อถ่านื้
อดาบไปก่อนแล้วกัน
น่าดู
นาดาซื้อถ่านหน่อย
จะถาม
เยอะ
โอเคหนูซื้อให้นะ
คืออะไร ใครเอาถ่าน เล็บยาวนะ
ไม่ครับอันนี้คืออะไรเนี่ย
คืนทรด
ทรดอม
อืม
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน คนได้ยินพี่หมิง โอเคไม่ได้ยินมาครับ
แล้วมาค่ะ
อย่าไปคนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปคนอย่าซีเรียสเฮ้ยซอมบี้
เล่นอะไร
อ้ายิงดิวะ
เข้าเลยเข้าเลย
โอเคไปแล้วนะพี่นิว
รู้แล้วแมปอะไร
นาดาลืมมา
เอาเหรอ
ครับ
คือลืมมาพี่นิวใช่ไหม
ไม่นาดาลืมมาตัวเอง
เอาเหรอ หนูเจ็บมาตัวเองแล้ว
ยังมันมีม้าตัวหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะ
เอาเหรอ ไม่มัน
นี่นาดามาตัวนี้แทน เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณมากเดี๋ยวยินฉันดี นี่เหรอมาหนู
นาดาเอามาตัวนี้ไปก่อน เก็บใส่กระเป๋า
มาดา โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บอยู่วะ
เอ็งเลิกเอ็งเล่นเซิร์ฟไทยนี่ เอ็งไม่ได้เล่นเอ็งไม่ได้เล่นเซิร์ฟส่วนตัวเหรอ
เติมถ่านละ ได้ครับ
โอเค กาอยู่ไหน
พอมันใช้แรงงานพม่ามายิงอ่ะมันโคตรแย่เลยสำหรับมัน มันยิงไม่แม่นเลยมันยิงโคตรเบี้ยวอ่ะ
คือตัวอะไร
โอ้ย
หมาบิน ยิงแทนมันดีกว่า
เอาขโมยตัวหนึ่งตัวเอาขโมยหนึ่งตัว
มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะดา
เอาพี่นิว
ตายช่วยตัวเองก่อน ช่วยตัวเองก่อน แม่มีปืนอยู่เหรอ
เราหาเอง
แต่เซเซพี่เราไม่มีปืนเหรอวะ
เราหาเอง
อุ้ยบ้าเลยเหรอ
หนูแค่ถามเฉยๆ เย้เก่งงานด้วยครับผม
ได้ยิงมา
ทำมา
ดาดามันตายหมดแล้ว
เย้นิวแต่ว่าเราจะทันผ่านบริษัท
มันเป็นไรอะ พี่ว่าดาดาคงแกะเพลงออก เฮ้ยอะไร มันยังไม่หมดแต่ว่าเพลงมันหมดเฉยๆไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้รวยมาก
เอาเหรอ
แล้วดาดามีฐานตั้งเยอะตั้งแยะดาดาก็ไม่เอามาเติมเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเอามาเติม เอาก็หนูคิดว่าม้ามันหายไปแล้ว อย่าไปคนอย่าไปเสียอย่าไปชอบ ออดกันเถอะ ไปแบนะฮะ
เองอยู่ไหนเนี่ย จ้า